สวัสดีครับ
ผมนายเดวิดสินศรีครับ
ผมนายธีรรัตน์รัตนศรีครับ
ผมนายทักษิณปณิคุณกัง
ผมนายพัฒนาพงษ์รัตนนท์
วันนี้จะมา present งานเรื่องถังขยะนะครับ ที่มาของถังขยะนะครับ เนื่องจากเวิร์กช็อปมีถังขยะที่ล้นร่วงหล่นหมักหมมและไม่มีคนรับผิดชอบ เราจึงคิดค้นทำถังขยะแจ้งเตือนมาเพื่อใส่ในปริมาณที่พอดีครับ
ส่วนประกอบนะครับ มีแผ่นอะคริลิก ถังขยะ สายไฟ หัวบัดกรีนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ กล่อง แล้วก็ถ่านครับ
งานของถังขยะแจ้งเตือนนะครับ จะมีเซ็นเซอร์เป็นตัวรับสัญญาณ เมื่อถังขยะถึงตรวจระยะของเซ็นเซอร์แล้วจะแจ้งไฟเตือนพร้อมเสียงเป็นการแจ้งเตือน โดยที่เซ็นเซอร์ตัวนี้จะรับสัญญาณไปที่แผงควบคุมด้านหลัง ที่มีแผงวงจร พร้อมแบตเตอรี่เป็นพลังงาน เมื่อแบตหมดหรือ สามารถเอาไปชาร์จได้ครับ
ขอบคุณครับ